วันนี้มีน้องคนหนึ่งเขาโทรมาปรึกษานะครับว่าเออเขาก็สนใจอยากจะออมเงินให้ลูก มีวิธีไหนอะไรยังไงได้บ้างนะผมก็เลยสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเขาไปนะปกติเขาก็ฝากประจำให้ลูกเขาอยู่แล้วนะครับลูกเขายังเรียนหนังสือตัวเล็กๆอยู่นะฝากไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ถามว่าดอกเบี้ยมันโอเคไหมอะไรมันก็บอก มันก็ไม่ได้เยอะอะไรอะครับก็ตามที่เราได้ได้กันนั่นแหละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้แล้วพอใจแค่ไหนกับสิ่งที่ได้กับดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอีก ก็จริงๆอยากได้ความการันตีนะว่าจะได้เงินคืนเพราะว่าเงินก้อนนี้เขาตั้งใจฝากแบบ ใช้เงินเย็นๆเนาะฝากแบบยาวๆอะไรอย่างนี้มากกว่าผมก็เลยแบบโอเคถ้าอย่างนั้นก็ดีเพราะว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องใช้เงินมาหมุนอะไรเงี้ยมันก็จะมีแผนประกันเอาไว้เก็บเงินทางอ้อมอะไรอย่างนี้แล้วกันคือมันจ่ายเบี้ยแค่ยี่สิบปีนะครับ เออแล้วตอนเนี้ยมันก็มีแบบว่าฟรีเบี้ยไปสุดท้ายด้วยเออเราก็จะประหยัดค่าเบี้ยไปละหนึ่งปีถ้าเบี้ยแสนมันก็ประหยัดไปแสนหนึ่งอะไรเงี้ยครับและที่สำคัญนะครับเมื่อเทียบกับเบี้ยคนที่อยู่น้อยๆเนี่ยมันแบบเบี้ยถูกมากจริงๆ ก็เท่ากับว่าช่วงระยะเวลาที่เราจ่ายค่าเบี้ยประกันยี่สิบปีมันเท่ากับว่าเราก็จะได้ความคุ้มครองประกันโรคร้ายแรงมาแบบฟรีๆเมื่อครบสัญญาหรือปีที่มันอายุเยอะๆแล้วประมาณสักยี่สิบกว่าปีนิดๆอย่างงี้ดีกว่ามูลค่าของกรมธรรม์อ่ะมันก็เทียบเท่านะครับเป็นจุดคุ้มทุนนะเท่ากับเบี้ยที่เราจ่ายไปตลอดทั้งอายุสัญญาแล้วนะครับเท่ากับว่าในยี่สิบกว่าปีนิดๆเนี่ยเราได้ความคุ้มครองแบบฟรีๆนะครับเงินต้นเราก็ยังอยู่นะเมื่อเทียบ ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารแล้วกันเนาะว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารน่ะพี่น้องคิดว่ามันจะสามารถเอามาจ่ายค่าเบี้ยประกันโรคร้ายแรงให้เราได้ไหมอืมพี่น้องลองคิดดูแล้วกัน ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสเนี่ยที่จะแบ่งเนาะเงินส่วนหนึ่งนะครับเงินเย็นๆส่วนหนึ่งของเราเนี่ยดีกว่าให้มันอยู่กับเงินฝากประจำเนี่ยเอามาใส่ตรงเนี้ยเออมันก็เป็นการเก็บเงิน อีกเช่นเดียวกันเวลาผ่านไปเราก็ได้เงินมูลค่าตามนั้นของเรากลับคืนมาและช่วงระยะสัญญาเราก็ได้มีความคุ้มครองประกันโรคร้ายแรงเจอหลายจบด้วยอ่ะอันนี้คือเจอหลายจบด้วยไปในตัว ซึ่งถามว่าถ้าเราได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าเออเราได้ดอกเบี้ยเงินฝากจากธนาคารตึงๆเท่านี้ลองนึกภาพตรงนั้นที่เราเห็นดอกเบี้ยที่เราได้ต่อปีไปแล้วมองกลับมาอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้ความคุ้มครองประกันโรคร้ายแรงทุนล้านหนึ่งเคลมได้หลายครั้งสูงสุดหกครั้งอย่างเงี้ยความอุ่นใจมันฝั่งไหนมันจะมากกว่ากันครับอันนี้คือผมอธิบายเปรียบเทียบให้น้องเขาฟังเนาะว่าถ้าเทียบเอาจริงๆอ่ะมันเหมือนคือดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส มันไม่ได้สร้างความอุ่นใจให้เราได้ดีเท่าไอ้แผนประกันโรคร้ายเจอหลายจบอันนี้เลยนะครับผมก็แนะนำเขาน้องไปให้เขาไปพิจารณาดู แล้วถ้าพี่น้องนะครับมีคำถามอยากรู้ว่ามันเป็นแผนอะไร อยากจะรู้ว่าเอออะไรยังไงก็ทักมาสอบถามได้ เราคุยกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ